สวัสดีค่ะนักเรียนครูโฟนให้เด็กๆได้เขียนคำเกี่ยวกับคำลักษณะนามไว้นะเด็กๆอาจจะงงครูโฟนให้จดอะไรอันนี้เก็บเอาไว้ก่อนลักษณะนามคืออะไรต้องรู้ไว้ก่อนเวลาเราบอกว่าครูโฟนคะหนูเห็นเพื่อนนักเรียน3 จุดจุดจุด ไม่ยอมเข้าเรียน นักเรียนจะใช้คำว่าอะไร3คน3ตัว3เล่น3อันนะคนจะนักเรียนจะนับเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะเวลาลักษณะก็คือการบอกของลักษณะนะ อย่างนักเรียนครูโฟนเราก็จะงงๆเอ๊ะแล้วเราจะใช้อะไรอันไหนถึงใช้อะไรซึ่ง ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้อธิบายเต็มๆแต่จากแบบมันนี้หนูอัพกลับไปท่องได้ครูควรทำเป็นคำคล้องจองให้ท่องได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองดูนะ กระจกเงา กระจกเงาคือเอาไว้ส่องหน้านะคะกระจกเงาหน้าต่างประตูนับเป็นบานบาน เช่น ประตูบานนั้นใหญ่จังก็คือนับเป็นบาน บ้านหลังนั้นมีหน้าต่าง3บาน ฉันซื้อกระจกเงามา1บานอย่างนี้นะคะ ข้อ1กระจกเงาหน้าต่างประตูนับเป็นบานบ้านจักเย็บผ้านับเป็นหลัง หอยสังนับเป็นขอนหอยสังนะเล็กๆนี้นะคะนับเป็นขอน ใบไม้หมอนแจกันนับเป็นใบ ดอกไม้กุญแจนับเป็นดอก เสือสัตว์กระรอกนับเป็นตัวสัตว์ส่วนใหญ่นะคะจะนับเป็นตัว ยกเว้นสัตว์เป็นบางตัวเช่นช้างนะ ถั่วข้าวสิวนับเป็นเม็ดนะ ร่มฉัตรฉัตรที่ใช้กับในหลวงอย่างเงี้ยนะคะร่มฉัตรรถเบ็ดจักรยานช้อนนับเป็นคัน อันใช้กับแปรง ตะหลิว ตะหลิวกับแปรงนับเป็นอันนะคะหรือหลายๆอย่างของหลายๆอย่างก็นับเป็นอันนะคะ เทวดาราชานับเป็นองค์ ช้างทรงช้างทรงคือช้างที่ใช้ ในระวังและเป็นช้างหลวงนะคะช้างทรงนับเป็นช้าง ช้างป่านับเป็นตัว ช้างป่านับเป็นตัวช้างที่อยู่ในป่าเลยยังไม่มีเจ้าของสัตว์ป่าอย่างนี้นะคะจะนับเป็นตัว ช้างบ้านไม่น่ากลัวนับเป็นเชือกช้างบ้านคือคนเอามาเลี้ยงแล้วนะแล้วก็เอาเชือกรัดไปที่ขาเขาก็นับตามลักษณะนามเป็นเชือกสมัยก่อนก็ไม่ได้มีโซ่ไม่มีอะไรเหมือนปัจจุบันเขาก็ใช้เชือก รัดช้างนะคะช้างป่านับเป็นตัวช้างบ้านที่ไม่น่ากลัวนับเป็นเชือก ว่าที่ครูเพิ่มคำว่าไม่น่ากลัวให้มันคล้องจองกันนะช้างบ้านบางตัวก็น่ากลัวนะ ช้างบ้านไม่น่ากลัวนับเป็นเชือก ยักษ์ผีฤาษีปีศาจนับเป็นตน ต้นใช้นับซุงเสา มันยังมีต้นไม้อีกนะที่เป็นใช้นับเป็นต้นได้นะคะ เรานับปี่ขลุ่ย ซี่ใช้นับฟัน ฟันกับลูกกรงนะคะ แต่อันนี้ให้ครูใช้แค่ฟันนะ เถาวัลย์นับเป็นเถา งาช้างนับเป็นกิ่ง งาช้างเป็นไงเด็กๆรู้จักงาช้างไหมคะ ช้างที่มีงาสีใสๆสีขาวนะคะ สีขาวเรานับเป็นกิ่งเหมือนต้นไม้นะคะ งาช้างนับเป็นกิ่ง โพงพางอวนสวิงนับเป็นปาก ทำไมนับเป็นปากอะคะครู ครูก็ไม่เข้าใจ ไม่ใช่ ครูมีวิธีบอกค่ะ ปากก็คือถ้าเกิดใครเห็นคนเหวี่ยงแห เหวี่ยงสวิงนั้นก็จะอ้าเหมือนปากนะอ้าอย่างเงี้ยเหมือนปากเนี่ยอ้านั่นเหมือนปากเลยนะ กว้างมาก พอกว้างก็เหมือนปากที่จะทำไมคะ ที่จะกินปลาต่างๆเข้าไปนะ โพงพางคืออะไรอะคะครู หนูไม่รู้จักโพงพาง โพงพางนะคะก็คือเป็นตารางเอาไว้ดักปลาที่แม่น้ำหรือเป็นคลองนะ พอปลามาติดน่ะ มันก็จะเข้าไปไม่ได้ มันจะเป็นล้อมๆไว้เนี่ย ปลามันก็จะเข้าไม่ได้ เอ้ย จะเข้าปุ๊บก็จะออกไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ จะหลงทางนะ จันทร์ พระจันทร์นะคะ จันทร์คือพระจันทร์ จันทร์ สแตม กลากเกลื่อน ที่เป็นวงๆ เวลาเราไม่อาบน้ำนะคะ คือกากคือเกลื่อนนะ นับเป็นดวงนะคะ พระจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยอะไรที่มันกลมๆอะค่ะ ยกเว้นสแตมนะ นับเป็นดวง ไม้ไผ่ อ้อย เรือพ่วง นับเป็นลำ ที่มันยาวๆนะ เรือก็นับเป็นลำนะคะ ไม้ไผ่ อ้อยที่มันยาวๆ เป็นข้อๆป้องๆ ก็นับเป็นลำอ่ะ ขอทวนอีกรอบนึง ให้พูดพร้อมๆครูโฟนอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วเด็กๆต้องท่องวันละนิดวันละหน่อย จริงๆมันยังไม่หมด แต่ครูเอาแค่ 20 คำที่มันแปลกๆ แล้วเราใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หรือใครอยากรู้ เอ๊ะ มันมีอันไหนเพิ่มเติมถามครูโฟนได้ จริงๆยังมีเลื่อยเป็นปื้นอีกนะ ปื้นเหมือนฝ้าเนี่ย ฝ้าเป็นปื้นๆอย่างเงี้ยนะคะ เราลองดูก่อน เรานับกันพร้อมๆครูโฟน อ่านพร้อมครูโฟนในสิ่งที่เธอจดนะคะ กระจกเงาหน้าต่างประตูนับเป็นบาน บ้านจักเย็บผ้านับเป็นหลัง หอยสังนับเป็นขอน ใบไม้หมอนแจกันนับเป็นใบ ดอกไม้กุญแจนับเป็นดอก เสือสัตว์กระรอกนับเป็นตัว ถั่วข้าวสิวนับเป็นเม็ด ร่มฉัตร รถเบ็ดจักรยานนับเป็นคัน อันใช้กับแปรงตะหลิว เทวดาราชานับเป็นองค์ ช้างทรงนับเป็นช้าง ช้างป่านับเป็นตัว ช้างบ้านไม่น่ากลัวนับเป็นเชือก ยักษ์ผีฤาษีปีศาจนับเป็นตน ต้นใช้เป็นซุงเสา เรานับปีนับขลุ่ยปี ซี่ใช้นับฟัน เถาวัลย์นับเป็นเถา งาช้างนับเป็นกิ่ง โพงพางอวนสวิงนับเป็นปาก จันสแตม เกลื่อนกลากนับเป็นดวง ไม้ไผ่อ้อยเรือพ่วงนับเป็นลำกลับไปท่องนะคะ วันนี้เด็กๆก็จะได้รู้ว่าคำเหล่านี้ลักษณะนามท้ายคำนามเนี่ย มันคืออะไร เก็บไว้จำนะคะ เมื่อเราเจอกันเราจะรู้จักลักษณะนามมากขึ้น ฮัลโหล บ๊ายบาย